พอเราเห็นแล้วอ๋อครูแบบนี้แหละ ที่เราอยากจะทำ เสร็จแล้วก็เริ่มเริ่มทำตัวเป็นแฟนคลับครูโรจน์แฝงตัวดูตาม magazine แล้วก็ดูในเว็บไซต์สมัยก่อนเว็บครูโรจน์จะมีตารางระบุว่าศิลปินคนไหนเข้าเรียนบ้าง
อืม
ใช่ไหมครับก็แอบดูไล่ดู
อืม
แล้วก็เคยโทรมาหาเลขาครูโรจน์ พี่จิมมี่ และพี่จิมมี่พูดอย่างนี้ครับ ครับ เราเรียนครั้งครึ่งชั่วโมงครับ ครับก็ต้องนัดก่อนครับ ก็รู้สึกว่าโหเลขายิงขนาดนี้ ครูโรจน์จะขนาดไหน แล้วก็อ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวค่อยโทรมาอีกนะครับแล้วก็กลัวแล้วกลัวไปเลยบอกว่ากลัวมากเลยเพราะว่าโห คนระดับสอนศิลปินเนี่ยนะเราก็เราแต่ก็ไม่ได้อะไรครูโรจน์แต่รู้สึกเลขาในห้องน่ากลัวมาก ก็แบบคงไม่โทรมาแล้วล่ะ แต่ก็โอเคอันเดี๋ยวว่าเรื่องข้ามไปข้ามมาแล้วแล้วเพลงก็ก็เรียนร้องเพลงด้วยประกวดบ้างอะไรบ้างทำทุกๆอย่างสิ่งหนึ่งที่ครูมีปัญหาคือ ครู ครูเองไม่จะโดนครูสอนร้องเพลงบอกว่าเออไม่มีอะไรจะสอนแล้วไปหาที่อื่นเถอะเพราะว่ามีคำถามเยอะแล้วก็พยายามจะถามว่านี่คืออะไรนี่คืออะไรทำไมเสียงผมเป็นอย่างนี้ล่ะ ทำไมผมขึ้นเสียงสูงระดับนี้ไม่ได้ครูก็จะบอกว่าอ๋อเสียงคุณเป็นบาริโทนขึ้นสูงไม่ได้หรอก เอาที่สำคัญครูทำอย่างนี้ อ๋อหัวหัวไม่ทุยด้วย แล้วก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วเกี่ยวอะไรกับหัวผมอะครับ
หัวหัวไม่ทุย
ครู ครูก็เลยบอกว่าเนี่ยรู้ไหมว่าที่เมืองนอกเนี่ย เขาร้องเนี่ยเขา project เสียงเนี่ยเขาแก้วเนี่ยแก้วไวน์บางๆมาวางเนี่ยเราต้อง project ให้แก้วแตกเลยนะ มันถ้าเกิดไม่มีไม่มีแรง support จากกระโหลกที่ดีเนี่ยขึ้นเสียงสูงไม่ได้ ผลจะเปลี่ยนครูพลับไม่ได้แล้วก็จริงๆคำคำตอบอย่างนี้ก็คล้ายๆกันแล้วแล้วผมก็ไปถามครูที่สอนเพลงว่าครูครับผมผมพอจะเป็นครูสอนร้องเพลงได้ไหมซึ่งเขาซึ่งเขาเขาตอบอยู่สองสามอย่างคือหนึ่งคือคุณต้องมีชื่อเสียง คนถึงจะมาเรียนกับคุณสองคุณต้องจบสายดนตรี
อืม
เป็นแบบว่ายิ่งยิ่งจบดีเท่าไหร่คนก็ยิ่งจะมาเรียนกับคุณ
อืม
แล้วมันก็เหมือนเดิมก็คือแต่ว่าคุณต้องดูสรีระคุณด้วยนะ หัวไม่ทุยเนี่ยร้องไม่ได้นะขึ้นเสียงสูงไม่ได้นะ อ่าแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูเอกครูเอกเปลี่ยนครูสอนร้องเพลงเยอะแล้วที่โรงคอร์สแล้วเรียนไปแค่ครั้งเดียวสองครั้งแล้วทิ้งก็เยอะเพราะรู้สึกว่าถ้าเรียนแล้วไม่ใช่เนี่ยไม่จะไม่เสียดายเงินก็ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วครูเอกก็เรียนจบแล้วก็ไปทำงานบริษัทก็เป็น manager ก็ทำงานไปเรื่อยๆแต่ยังแอบเอาเวลางานส่องครูโรจน์ในเว็บไปเรื่อยๆดูอ่านแล้วก็มี อะไรก็ตามแต่ก็นั่งฟังอยู่ตลอดเวลา จนจนรู้สึก ถึงจุดหนึ่งรู้สึกว่าเอ๊ะเราก็หาทางดิ้นรนในการเป็นครูมาตลอดชีวิต แล้วมันก็ไม่สำเร็จสักครั้งหนึ่ง ก็มีครูโรจน์นี่แหละที่ที่เราเป็นแฟนคลับซึ่งตามดูทั้งรายการทีวี magazine ต่างๆเอาล่ะนี่คือคำตอบสุดท้ายแล้ว ว่าถ้าเกิดสมมติว่าครูคนนี้ยังบอกว่า หัวแบนอยู่เป็นครูไม่ได้ ครูเอกก็ก็ก็เลิกแหละแล้วก็ทำงานประจำของเราไปแหละ นะครับอย่างนั้นไป ก็ กัดฟันโทรมาหาพี่เจมี่อีกรอบหนึ่ง ครับ ครับบอกอ๋อขอขอเข้าไปหาครูโรจน์ คุณจะมาทำอะไรครับบอกอ๋อจะมาสมัครเป็นครูอะครับ จะให้ครูโรจน์ดูก่อนว่าได้ไหม ได้ครับเดี๋ยวดูเขาก็ให้วันมาก็แบบมาด้วยความกลัวๆนะ เราจะบอกวันนั้นมาด้วยรถบริษัทด้วยให้คนขับรถรอแล้วก็เดินลงมา ตะกร้ากลัวๆตุ้มต่อมเดินเข้ามาหาครูโรจน์ จะบอกว่าวันแรกครั้งแรกที่เจอครูโรจน์ตัวจริงๆที่ไม่ใช่ในทีวี มันเป็นภาพจำ ภาพจำมากๆว่า <laughs> อ่า <laughs> คือคือ คือวันที่เดินขึ้นไปเนี่ยเดินขึ้นบ้านบ้านครูโรจน์จะมีจะมีเหมือนกับขั้นที่ยกขึ้นมาแล้วแล้วเห็นครูโรจน์นั่งมันใส่เสื้อกล้าม เสื้อกล้าม
เรียกว่าไม่มีไม่มีคอสตูม
เสื้อกล้ามเสื้อบาสอะไรสักอย่างนึงแล้วครูโรจน์ก็นั่งแล้วเขาก็นั่งทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งแล้วครูโรจน์ก็หันมามอง คือ ตาเนี่ยมองไปที่ครูโรจน์แล้วก็ยกมือสวัสดี มันเป็นความรู้สึกที่ เออ พูดไม่ถูกนะพูดพอพูดแล้วพูดแล้วก็จะตื้อก็จะตื้อๆตันๆอย่างเงี้ยว่านี่แหละคือคนที่เราเราอยากจะเจอเขาแล้วเราก็ follow เขามาเป็นสิบสิบปีแล้วก็ดู เราก็ไม่รู้แหละวันนี้จะจะยังไงก็ตามแต่แต่เราแต่เราได้เจอคนที่เราเราเรารอคอยมานานแล้วก็เข้าไป ครูโรจน์ก็ไม่ใช่ครูโรจน์อย่างที่เราคิด ครูโรจน์ก็สนุกเป็นคนที่แบบ คือคือครูโรจน์ไม่ ครูโรจน์มีรังสีของความเมตตามากกว่าความมากกว่าความน่ากลัวหรือความเก่งกาจ <coughs> ก็เข้าไปแล้วก็ก็อย่างที่บอกคือก็นั่งคุยกับครูโรจน์เป็นเป็นการคุยที่ที่กระชับได้ใจความซึ่งซึ่งครูโรจน์ถามว่า เธอเธอต้องการอะไร ซึ่งครูเอกก็บอกว่าผมอยากเป็นครูสอนร้องเพลง ทำไมถึงอยากเป็นครูสอนร้องเพลงบอกผมรักรักการร้องเพลงและอยากสอนอยากเป็นครูแล้วครูเอกก็เล่าแบบเล่าเรื่องส่วนตัวเล่าย้อนมาว่าเจออะไรมาบ้างหัวทุยหัวแบนนู่นนี่นั่นสารพัด แล้วครูโรจน์ก็ก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าเอางี้สิ มันไม่มันการเป็นครูไม่ได้ง่าย แต่ถ้าเธอถ้าเธอคิดจะลอง เธอก็เข้ามาเรียน ซึ่งเธอต้องเรียนแล้วก็ผ่านการสอบ ซึ่งถ้าไม่ผ่านก็ต้องยอมรับนะว่าไม่ผ่าน แล้วครูเอกก็ครูก็ส่งไม้ต่อให้ครูเอกไปเป็นลูกศิษย์ของครูเบิ้ม ก็เรียน
พวกครูเป็นลูกศิษย์กันเองอย่างนี้แหละ
วนๆอยู่แค่นี้แล้วแล้วสิ่งหนึ่งที่ครูเอกรู้รู้ตลอดก็คือ ครูโรจน์จะชอบมายืนฟังหน้าห้องครูเบิ้ม ว่าครูเอกเรียนอะไรอย่างไรบ้าง ก็จนก็เรียนไปสอบไปเรียนไปสอบไปผ่าน ผ่านการการใช้ชีวิตอยู่มามาด้วยกัน จนวันหนึ่งครูโรจน์ก็อนุญาตว่าเอาล่ะเธอมาเป็นครูได้แล้วครูเอกก็ไปสอนที่โรงเรียนบ้านครูโรจน์เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
สถานที่ฝึกหัด
การที่ฝึกหัด
บ้านไกลบ้านไกล
ครู แล้วก็เครกซึ่งตอนนั้นเครกยังทำงานประจำอยู่ทำงานประจำห้าวัน สอนอีกสองวัน คือเจ็ดวันที่ไม่มีวันหยุดเลยจะหยุดจะหยุดก็ต่อเมื่อไม่สบายเท่านั้นเองนะครับ แล้วตอนนี้ก็ก็สอนมาเรื่อยๆครับทำอะไรกันมาเยอะแล้วก็เครกก็มีสตูดิโอของตัวเอง นะครับอยู่ที่ดินแดงนะครับเครก Vocal Studio ครับ
โอ้โหจบสวย
จบสวยจบโฆษณา จบโฆษณา
อยาก
เอากล้องกล้องอยู่กล้องกำแพงอยู่
อ่าอยาก อยากได้เบอร์โทรศัพท์อะไรก็ตามแต่เข้าในเว็บไซต์ครูโรจน์ครับ
ออกอัลบั้ม เจ เค ไอ
อ่าออกอัลบั้มเจเคไอด้วยต่างหาก
แต่เราไม่เคยเจอพี่จิมมี่นะ
ไม่เจอใช่ไหม
เนอะ
คือคือตอนนั้นที่เขาไปเรียนนี่คือเรียน Singing for the Star เลย
ใช่
แต่ไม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 ่เคยยกหัวเจอพี่จิม
เออก็ไม่เจอพี่
เออใช่คุณก้องเขาไปเรียนเป็นปีเขา
มี่
จริงๆอ่ะพี่จิมมี่เนี่ยเขาเป็นเขาเป็น
เขาไปเรียน
แล้วทำไมไม่เคยเจอพี่จิมมี่รังสีอำมหิตเนี่ย
ครูโรจน์ครูโรจน์เล่นไนท์คลับอยู่สมัยนั้นน่ะแล้วก็พี่จิมมี่เขาก็เป็นแผนกพัสดุ ควบคุมดูแลเหล้าอะไรพวกนี้นะที่ในบาร์ตรงนั้นน่ะ แล้วทีนี้ <coughs> เขาก็ รู้สึกว่าไนท์คลับนั้นมันจะเจ๊ง พอมันเจ๊งปุ๊บพี่จิมมี่ก็ไม่มีที่จะทำงาน เขาก็เลยบอกว่า พี่ผมขอมาทำงานด้วยได้ไหมบอกโอ้โหแล้วเรา ฉันจะให้แกทำอะไรวะฉันก็สอนอยู่อย่างเงี้ยฉันไม่มีฉันไม่มีบริษัทใหญ่โตเลยแกก็มาทำงานแล้วกัน จริงๆแล้วเนี่ยพี่จิมมี่เนี่ยเขาชื่อ วิโรจน์สุวรรณกร โรจน์ก็บอกอ่ะมามาเหอะป่ะ แล้วทีนี้ให้ทำอะไรอ่ะก็ให้รับโทรศัพท์ให้อะไรแล้วกัน ทีนี้ทุกคนโทรศัพท์มาเนี่ย คุณขอสายขอสายพี่โรจน์ครับผมวิโรจน์ <laughs> แกก็จะวิโรจน์วิโรจน์บอกจิมมี่อย่างนี้ไม่ได้เว้ยแกต้องเปลี่ยนชื่อตอนนั้นโรจน์ก็เรียกเขาไอ้แว่นเพราะเขาใส่แว่นเหมือนกัน เฮ้ยแว่นแกเปลี่ยนต้องเปลี่ยนชื่อว่า เปลี่ยนเป็นอะไรดีอะพี่บอก เดี๋ยวคิดก่อนเว้ยเฮ้ยนะจิมมี่แล้วกัน
เขามีนามสกุลด้วย
จิมมี่นามสกุลพูดออกอากาศไม่ได้
เป็นญาติกับแจ็คไงแจ็คที่ ที่เล่น
ไททานิกไททานิก
แจ็คกับโรสอะไททานิกอะแจ็คนามสกุลอะไร
แจ็คไททานิกอ่ะใครใครรู้จักมั่ง แจ็คอะไร
นึกออกเลย
อ่า นามสกุลเดียวกัน
แต่เป็นภาษาอังกฤษไงไม่เป็นไร
อืม และที่สำคัญก็คือพี่จิมมี่เนี่ยจนเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นพี่จิมมี่แล้วแหละและมีหลายคนที่โทรมาหาครูโรจน์เนี่ยแล้วบอกว่าครูโรจน์โทรคุยกับเลขาครูโรจน์ก่อนดีกว่านะชื่อชื่ออะไรชื่อจิมมี่เขาจะตอบว่าพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะผมพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น แล้วสรุปแล้วจริงๆพี่จิมมี่เนี่ยพี่จิมมี่เนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ และที่สำคัญคือเขานั่งหน้าห้องครูโรจน์มาเป็นระยะเวลาจะเกือบยี่สิบปีนะเขาร้องเพลงไม่เป็นเลย เดี๋ยวหลังจะต้องเจอเพราะเขาจะต้องเข้ามาในบ้านหลังนี้เขาจะต้องเข้ามา
ร้องเสียงประสานตลอดเลย
อ่า
คู่คู่อะไรนะครูป่านคู่อะไรนะ
คู่สี่
คู่สี่
ที่มันกัดกัดกับคู่สาม
อ่า นี่คือชีวิตของการเป็นครู แต่เป็นครูที่มันสนุกนักเรียนเป็นครูที่มันสนุกมีหลายหลายคนที่ที่ครูทำอย่างเงี้ยกับกับกับทีมครู The Professional นะครูมักจะถามว่า มาเรียนร้องเพลงทำไมตั้งเป้าหมายไว้อย่างไรทำอะไรเหรอ เรียนเพื่อสนุกสนานเรียนเพื่อเป็นการเป็นแฟชั่นเรียนเพื่อที่จะไปประกวดประกวดประขันอะไรเงี้ย แล้วก็มีหลายๆคนที่เราดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่า เขาจะเป็นครูได้ไหมถ้าเขาจะเป็นครูได้ เราก็รู้สึกว่าความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ย ลำพังครูสอนคนเดียวไม่ได้หรอก ครูต้องมีคนช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทีมครู professional เนี่ยจนเดี๋ยวนี้ทุกคนก็ยังต้องสอบกับครูโรจน์อยู่ก่อนเข้าบ้านหลังนี้ ทุกคนก็ต้องสอบผ่านการสอบกับครูโรจน์ก่อน แล้วทุกคนเวลาสอบเนี่ยทุกคนก็จะเกรง กัน เพราะครูโรจน์จะจับผิดทุกกระเบียดนิ้ว ทุกอย่าง
สรุปแล้วครูของโรงเรียนครูโรจน์มีโรงเรียนไหมคะ
ไม่มี ไม่มีเขาไม่มีโรงเรียน